สวัสดีครับอยู่กับผมGetGDzอีกเช่นเคยนะครับก็ขอบคุณสำหรับ200 Subscribe ด้วยนะครับ ก็อยู่ๆก็ <laughs> เพิ่มขึ้นมาแบบผมก็ตกใจเหมือนกันนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe ด้วยนะครับ จะมุ่งสู่ 1,000 คนไปด้วยกันถึงแม้ว่าอาจจะนานหน่อยก็เถอะ แต่ก็ตอนนี้200เลยนะครับก็รู้สึก ดีใจมากเลยนะครับที่200กว่าแล้วนะครับตอนนี้ ส่วนอันนี้ก็อยู่กับ ID ที่ผมสร้างมาใหม่นะเพื่อจะลองไอ้เจ้าตู้ที่มาใหม่เมื่อ วันจันทร์มั้ง วันจันทร์แหละ ไอ้ตู้ที่รวมพวกตัวคู่หู แทบจะครบ เกือบครบทุกตัวเลยมั้งที่เป็นตัวคู่หูนะ ก็ขาดอยู่บางตัวนะนิดๆหน่อยๆ ก็ขาดแค่พวกไอ้ฮาชิรามะ มาดาระแล้วก็ นิดๆหน่อยๆแหละผมจะไม่ได้ว่ามันขาดตัวอะไรแต่เหมือนมันขาดไปอยู่อ่ะ ก็หลักๆก็ขาดไอ้มาดาระกับ ฮาชิรามะไปนั่นแหละ อ๋อแล้วก็ไอ้ อิซึนะกับโทบิรามะ รู้สึกจะหายไป ก็ช่างมันเถอะ ก็ สุ่มเลยแล้วกัน ต้องพูดอย่างนี้กันนะว่า ID หลักและ ID รองผมอะเพชรหมดแล้วผมเลยไม่สามารถเอา ID ตัวเองมารีวิวสุ่มจริงๆให้ดูนะ ก็เพชร ID หลักก็ไปสุ่มคงยะจนหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้คงยะด้วย โอ้โหเฮ้ย เรทดีขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยเฮ้ย ตู้36เพชรเองนะเนี่ย เมื่อกี้แค่ตัวสอนหลุงเอง โอ้โห เฮ้ยเกิน แล้วก็ส่วนไอดีรองก็สุ่มกาละจนหมดไม่เหลืออะไรเลยนะครับ โอ้โหเลย แล้วก็เริ่มมา ช่วง วันนี้นะครับเราวันที่25เนี่ยก็ได้เพชรทั้งหมด122เม็ด ก็มาแล้วแต่บางช่วงจริงนะบางช่วงก็ได้เพชรแค่60กว่าเพชรเอง บางช่วงก็ได้ไม่ถึง122เพชรด้วยมันผมก็ไม่รู้ว่ามันนับยังไงนะ แต่เดี๋ยวเราจะสุ่มไอ้ตู้ไอ้คู่หูที่ต่ออีกรอบนึงนะครับเพื่อจะดูเรทต่อแล้วก็เพชรมันจะเหลือต่อได้6เพชรก็จะสุ่มไอ้ตู้ที่เป็น พวกตัวละครที่ได้รับผลเส้นทางมาใหม่รอบนี้นะก็พวกอิซึนะคาบุโตะแล้วก็อิซึนะตัวเก่านะครับ นาโตะก็ได้ผลเส้นทางมาก็เหมาอยู่ในตู้นี้ด้วยครับ ช่างมันก่อนเราสุ่มหาตัวคู่หูต่อนะครับว่าเรทตู้นี้มันจะดีขนาดไหนกันเชียว ไม่มีกบไม่เป็นไรก็ค่าธนับก็คือเมื่อกี้ได้แค่มินาโตะแอนนาโตะก็คุ้มแล้วนะ ขอให้ไม่ได้อีกก็คุ้มอ่ะ ก็น่าจะฟุกแหละดูทรงแล้วเรทมันคงไม่ดีขนาดนั้นหรอก <laughs> 36เพชรได้มันต้องตัวหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะ โอเคอยู่มั้ง ก็สุ่มนี่สินะ แต่หลักๆมันก็ไม่ได้มีแค่อิสนะหรอกเนี่ยมันก็มีพวกเคนอิทาจิแล้วก็แสงอุตสาเอาไม่ ก็ตัวละคร7ดาวใหม่ๆหลายๆตัวนะ ไม่เก่ามากอย่าใช้คำนี้ได้กัน ไอ้พวกเก่ามากมันก็มีอ่ะแต่ ดวงอะเนาะ บ่นจะได้มันก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันโอ้ฉากหลังเปลี่ยน กบตัวนึง กาจะมาทรงดีนะครับมอตินี้ อุ้ยไม่ใช่ใบที่2ด้วย ว่านะ โอ้โห ชิกามารุเนี่ยนะ <laughs> เปลี่ยนฉากหลังแล้วมีกบมาทำไมวะเนี่ยชิกามารุ <laughs> บ้าบอจริง ก็จบไปกับ ID ที่1นะครับสำหรับลองเรทตู้ ไอ้ตู้ที่มันมาใหม่เมื่อวันจันทร์นะแต่ผมทำคลิปด้วย ID ตัวเอง ID หลัก ID รองไม่ได้จริงเพราะเพชรผมหมดจริงๆนะ หมดแบบจริงๆจังๆอ่ะแต่เอาจริงๆ ID หลักอ่ะเหลือเพชรอยู่นะ40เพชร41เพชรมั้ง แต่ผมคิดว่า มันก็จวนจะเดือนใหม่แล้วเนาะ บวกกับคนนี้มันก็ตัวเลหลังอ่ะมันเอาตัวเก่ามา ล่อเราอ่ะ แต่ก็มันก็เป็นตัวที่ดีแหละผมพูดอย่างนี้ก่อนมันไม่ใช่ตัวไม่ดีนะในเนี้ยก็ตัวดีทางนั้นเลยนะตัวคู่หูเนี่ย คืออย่างหลายๆตู้ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีไอ้ซาสึเกะแอนด์อุรุจิมารุมา ก็เพราะตัวมันไม่ได้เก่าเท่าไหร่อ่ะมันยังเมื่อเดือนที่แล้วเองมั้งแต่คือแบบตู้นี้ก็เอามา ไอ้นาโตะแอนด์ฮินาตะก็ตัวเดือนนี้ก็ก็เป็นตู้ที่ดีอยู่นะเพราะว่าตัวมันก็ค่อนข้างจะใหม่ ใหม่อยู่ ไม่ได้เก่าเท่าไหร่เลยอ่ะ เพราะตู้อื่นมันก็ไม่ได้มี ไอโอโรจิมารุซาสึเกะเข้ามาเลยนะพูดถึงอ่ะเนี่ยเห็นไหมอย่างมากก็มีแค่เนี่ยพวกตัวคู่หูเก่าๆ ใหม่สุดก็คือซากุระแอนด์ไอซึนาเดะนะ แต่อย่างตู้เนี้ยมันก็คือมีทั้งซาสึเกะโอโรจิมารุแล้วก็นาโตะแอนด์ฮินาตะไงก็ตัวค่อนข้างใหม่อยู่เดี๋ยวไปรอชมไปที่2กันเลยนะครับว่า ตู้เนี้ยมันจะคุ้มไหมสำหรับ ใครที่อยากจะลงทุนสุ่มนะครับผมก็ไม่มั่นใจนะ ไปรับชมนะครับ ก็มาต่อกับ IG ที่2ต่อเลยนะครับ แล้วก็ ผมก็ลืมไม่นี่ไปทุกคนอย่าลืมนะครับว่าไอ้ตู้เนี้ย มันกำลังจะหมดแล้วนะไอ้ซัมเมอร์ปี2021เพราะว่าตัวละครพวกเนี้ยมันก็หาไม่ได้เพราะว่าเป็นตัวเทศกาลนะก็พูดถึงว่าสุ่มตามตู้ปกติมันคงไม่ออกแล้วล่ะ และอีกอย่างที่ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดก็คือว่า ถ้าดวงเราดีจริงอะ <laughs> ตัว 0.4 ยังไงมันก็ออก เพราะว่าผมดีใจมากเลยว่าไอดีหลักของผมอะเมื่อวาน สุ่มไอเนี่ยประจำวันแล้วได้โอบิโตะร่างนี้มานะแบบโอ้โห เราเท่ ก็เคยอยากได้มานานแล้วดู fan art การ์ดนี่คือแบบ แล้วเปลี่ยน skill 2ก็เปลี่ยน skill ได้มั้งถ้าจะไม่ผิด skill 1ก็ โอเคอะก็ไม่ได้ภาพไม่ดีเท่าไหร่ก็ลองสุ่มก่อนเลยแล้วกันเผื่อจะหลุดฟุกๆมาได้ 0.4 สักตัวอะไรอย่างงี้ไง เพราะว่า ทั้งไอดีหลักไอดีรองก็ฟุกๆได้ 0.4 มาก็ค่อนข้างจะประมาณ 3-4 ตัวขึ้นอยู่นะ ก็ไม่ถือว่าแย่เท่าไหร่ถ้าเทียบกับว่ามันเป็นของฟรีเนาะแล้วมันได้แค่เดือนนี้เดือนเดียวอะ เพราะว่าเนี่ยพออีก5วัน อีก5วัน22ชั่วโมงที่เหลือก็จะไม่มีตู้ฟรีให้สุ่มนะครับเดือนหน้าก็ไม่มีแล้วถ้ามันไม่ได้มีเทศกาลอะไรเพิ่มเติมนะ ก็ส่วนรอบนี้เราก็จะสุ่มเหมือนเดิมนะครับคือสุ่ม ไอ้ตู้ตัวคู่หูรวม ตัวค่อนข้างใหม่2ครั้งแล้วก็ไปสุ่มไอ้ตู้พวกอีเซนัส กดเส้นทางอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเพชรมันพอดีมันได้122ครั้งเนาะ อ๋อ นี่ตัวคู่หู แล้วก็เป็นตัวระดับฮีโร่ออกอยู่โห มันก็ไม่ได้ตามที่ต้องการนะก็คือผมก็นึกว่าจะได้ตัวคู่หู แบบมันครั้งแรกไงนึกว่าแบบเอ้ยมันให้แบบครั้งแรกตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้เลยเหรอเปล่าหรอกน่าจะฟุกจริงๆแหละ <laughs> ก็มั่นใจในดวงก็สุ่มไปเถอะผมว่าเพราะว่าตัวคู่หูมัน ยังไงก็เก่งแล้วมันลงได้ ทุกคอนเทนต์เลยมั้งตัวคู่หูอ่ะส่วนใหญ่อ่ะ โอ้โห ขออภัยนะครับที่ทำให้ตกใจ <laughs> คือผมก็ตกใจเองคือแบบเฮ้ย2 ID ได้ตัวเดิม2 ID เหรอรู้ว่ารู้ตัวเอ้ยรู้ตู้นี้มันล็อกตัวว่าคือแบบ ยังไงก็ได้ไอ้2พ่อลูกนั่นเหรอ ก็ได้2 ID เลยเนี่ยเป็นไปได้ แค่ multi แรกกับ multi 2สลับกันแค่นั้นเอง กดสลับไม่ได้ เอ้ย หรือมันฟุกอีกรอบหนึ่งวะหรือว่าผมงงแล้วว่ามันล็อกตัวเหรอส่งนี้ต่อเลยกันอันนี้ไม่น่าจะล็อกตัวหรอกไอ้ตู้พวกอิสนะเนี่ย ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ เนลชิกามารุแล้วนะเมื่อกี้แหม ฉากเปลี่ยนกบมาซะดิบซะดี เอ้ยมันไม่ใช่ มันไม่ได้ชื่อชิกามารุหรอกชื่ออะไรวะ ขออภัยนะลืมชื่อไอ้ตัวนั้นอ่ะมันไม่ใช่ไอ้หมา โอ้ทองยะเก่า ก็นะ เกลือไปแล้วกันตู้เนี้ย ก็ เหมือนแล้วว่าเหมือนเป็นการรีวิว2ตู้พร้อมกันไปเลยแล้วกัน <laughs> ตัวบนเส้นทาง ก็ผมขอไปจริงนะถ้าคลิปนี้มานานอีกแล้วอ่ะคือผมข้องใจอ่ะคือตรง ไอ้เรื่องที่เราสุ่มในตู้ไอ้สุ่มในตู้ตัวคู่หูอ่ะแล้วมันได้ นาโตะอันนี้โตะสองครั้งเป็นไปได้เหรอมันล็อกเหรอวะหรือว่า ฟุกสองครั้งอ่ะผมขอ ID 3นะเอาพอ ID 3 7ผมเลิกเลยนะครับเพราะว่า ผมแค่ทำให้ดูเฉยๆว่า rate อะมันดีที่เราจะคุ้มสุ่มไหมว่าสุ่มถ้าสมมติ เป็นผู้เล่นใหม่เนี้ยสุ่มจากเสียแค่36เวทสุ่ม มันก็มีโอกาสที่จะได้นะถ้าไม่ได้พูดถึงว่าถ้าตู้มันล็อก มินาโตะ and นาโตะจริงๆนะถ้ามันไม่ล็อกอะนะ ซึ่ง มันออก ID เลยเหรอ ก็ไปต่อกับ ID ที่3เลยครับ ก็มาต่อกับ ID ที่3หรือที่สุดท้ายสำหรับการนำคลิปในวันนี้นะครับก็ได้รู้กันไปเลยว่าตู้มาล็อก rate จริงไหมหรือว่าผมฟุก2ครั้งจริงๆนะ แต่ลึกๆผมเชื่อว่าตู้ล็อก rate <laughs> เฮ้ยและตู้เนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเป็นตัวสอนลุกนี่น่าจะหวังพึ่งได้เยอะอยู่นะหวังในการที่เราจะได้ตัวดีๆหรือเปล่า ผมคิดไปเอง ไม่รู้ดิ โอ้สีดาว ตัวธรรมดาผมไม่รู้ความสามารถนะตัวมันก็มานานแล้วอะ ต้นปีได้ปะ ไม่ผมไปจำไม่ค่อยได้มาช่วงไหนนะแต่ว่า ก่อนปีใหม่มั้งมาพร้อมจิระยะวะคุณ พูดถึงไปก็ไม่ได้ดู rate เลยนะ เมื่อกี้ rate 1 rate 2ก็เนี่ย 0.7 นะครับแต่ไอตัวที่ไม่ได้ ใหม่เลยอะ ใหม่ใหม่ในที่สุดก็น่าจะเป็นนั่นแหละปฏิเจสกุระนั่น 1% ไอตัวใหม่ใหม่ในรอบนี้เลยก็ 0.7 นะครับ เราคงสุ่มได้แค่ rate 1 ถึง 2แค่นั้นแหละเพราะว่า เพชรมันมีเท่านี้จริงๆนะครับที่ถ้าเริ่มเล่นช่วงนี้นะ เฮ้ย rate 1.0 ออก ผมก็ไม่เคยมีนะตัวเนี้ยเลยไม่ค่อยอยากจะรีวิวเท่าไหร่ถ้ามีวันหลังก็จะทำนะ ก็คราวนี้ได้รู้กันจริงๆนะครับว่ามันล็อก rate ไหม หรือฟุก ผมเชื่อว่าลึกๆว่ามันล็อก rate นะจริงๆ โอ้คาคาชิตัวฮีโร่ตัวเก่า อุ้ย นะตัวนี้โอ้ย ID 1ไม่ว่า ID ไหนผมไม่เคยมีเลยเอาจริงๆนะ ถ้าเอาโดยประมาณสุ่ม2รอบแต่ว่ารอบนี้ไม่ได้ตัวคู่หูนะแต่ได้ตัวฮีโร่มาถึง2ตัวรวมกับไอ้นาโตะ7ดาวที่เป็นร่างแบบเมื่อกี้นะแต่มันไม่ใช่การฮีโร่นะไอ้ตัวนั้นอ่ะ มันน่าลงทุนไหมเนี่ย ถ้าถามว่าเอามาเล่นได้ไหมก็น่าจะเล่นได้นะแต่ว่ามันยังเก่งอยู่ไหมสมัยที่ผมไม่มั่นใจนะไอ้สองตัวเนี้ย แต่ถ้าเทียบก็คือว่า3 ID อ่ะ ที่ทำเกี่ยวกับตู้นี้มานะก็แปลว่า มันอย่างน้อยมันก็น่าจะได้ตัวฮีโร่อ่ะต่ำๆตัวหนึ่งนะ หรือถ้าฟุกโชคดีมา2 ID แรกก็คือได้ตัวคู่หูไปเลยอ่ะ แต่ไม่รู้นะจริงๆว่าโอกาสในการออกไอ้นาโตะมินาโตะมันจะมากกว่าตัวอื่นหรือเปล่าเพราะว่า2 ID มันออกทั้ง2รอบแบบเป็นไปได้ แต่น้อยก็รู้แล้วว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ล็อก rate ตู้นะว่าแบบยังไงก็ได้ตัวคู่หูอะไรเงี้ย ก็แปลว่าฟุก2 ID เฉยๆ แล้วก็ ตู้แห่งความจริงตู้แห่งความเกลือก็คือเกลือไปเลยถ้าดีก็คือโคตรดี โอ้จากหลังเปลี่ยนแค่เดี๋ยวก็ได้ตัวแบบ6ดาวมาหลอกอีกอะกู เนี่ยไม่มีกบแต่ต่อให้มีกบเลยแต่แม่งก็เอามาหลอกอยู่ดีอะ เฮ้ยไม่เว้ย โอ้ คาคาชิ ตัวธรรมดานะ เฮ้ย เอาเถอะ ก็ ถ้าเริ่มเป็นใหม่ช่วงนี้ก็ ผมก็แนะนำให้พยายามสุ่มให้ได้3ตู้นี้นะถ้าเริ่มเล่นใหม่ช่วงนี้ก่อนจะขึ้นเดือนหน้านะ โอ้คามุยะ หรือถ้าไม่ไหวอย่าฝืนเลยคามุยะถ้าสุ่ม รอบ1รอบ2 90กว่าเพชรเหรอ หรือถ้าจะเล่นช่วงนี้ก่อนที่ตู้คามุยะจะหายนะถึงวันที่22ชั่วโมงก็ สุ่มภายใน90เพชรให้ได้คามุยะตัวใหม่ให้ได้เลยนะถ้าจะเล่นใหม่ช่วงนี้หรือถ้าจะเอาแบบ คามุยะช่วงนี้มันยังหาด่านฟาร์มอาวุธได้อยู่นะตัวด่านมันนะแป๊บนึง เพราะว่าถ้าสมมติสุ่มตัวอื่นที่ไม่ใช่คามุยะมันก็ไม่มีอาวุธให้มันเล่นอีกอะแต่มันก็น่าจะเล่นได้อยู่แล้วมั้ง ด่านมันก็ไปพร้อมกับตัวตู้มันนะ แล้วแต่คน ผมว่าตัวคู่หูมันก็ดีอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเล่นใหม่ช่วงนี้เอาแบบจำนวนตัวที่ได้เยอะกว่าตู้ก็น่าจะสุ่ม2ตู้นี้แหละ ตู้นี้กับตู้ไอ้ชนะเนี่ยชนะกดเดินทางอ่ะเพราะว่า ก็รวมๆสุ่มได้3ครั้งอ่ะถ้าสมมติสุ่มคามุยะเริ่มต้นมาสุ่มได้แค่2ครั้งเองลดราคาแค่เนี้ย15เพชรอ่ะ แล้วเริ่มมาเมื่อกี้ก็ได้แค่122เพชรเอง ก็ ไม่มีอะไรใหม่เพิ่มเติมนะครับนอกจากด่านหรือทำคลิปอีกทีนะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมุ่งสู่1,000 คนไปให้ได้ถ้าไหนๆทำมาแล้วมันก็ มาถึงขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณสำหรับ200 Subscribe กว่าๆด้วยนะครับที่กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากเลยนะครับ ส่วนถ้ามีความคิดเห็นยังไงติชมได้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับถ้าผมพูดอะไรส่วนไหนผิดไป ก็คลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ